สวัสดีค่ะ โครงการรัชชาโฮมบ้านสวยใกล้ศูนย์ราชการพะเยา มีคำแนะนำดีๆ มาฝากทุกๆท่านเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ใครที่มีคำถามว่าผู้กู้ร่วมเป็นใครได้บ้าง มีคำตอบในคลิปนี้ค่ะ การกู้ร่วมก็คือการที่เราร่วมกันเซ็นสัญญาหนี้ก้อนเดียวกันนะคะ ซึ่งอีกคนก็จะมาช่วยในการแบ่งเบาภาระ โดยการที่ใครที่จะสามารถกู้ร่วมได้บ้าง ก็กู้ร่วมได้ไม่เกิน 3 คนนะคะ ซึ่งหนึ่งเลยก็คือคนที่มีนามสกุลเดียวกัน 2 ก็คือคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องนะคะญาติสายตรงนั่นเอง และ 3 ก็คือคนที่เป็นคู่สมรสนั่นเองค่ะ โดยไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนสมรสก็สามารถกู้ร่วมได้ โดยจะใช้หนังสือรับรองบุตรแทน หรือว่าคนที่เป็นเพศที่ 3 ก็จะมีหนังสือรับรองค่ะที่สามารถใช้ยื่นกับทางธนาคารได้ค่ะ ค่ะสำหรับข้อดีของการกู้ร่วมเลยก็คือ 1. สามารถกู้ผ่านได้ในวงเงินที่สูงขึ้น 2. การกู้ผ่านอนุมัติได้ง่ายขึ้นค่ะ และ 3 ก็สามารถผ่อนส่งได้ในงวดของส่งแต่ละเดือนในจำนวนที่น้อย ถ้าสมมุติว่าเรากู้ร่วมกับคนที่อายุยังน้อย ที่สามารถผ่อนส่งได้ถึง 40 ปีนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็มีเทคนิคดีๆ เพียงเท่านี้ก่อน แล้วจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆ ให้ทุกท่านได้ฟังอีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับโครงการรัชชาโฮมด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ